เมื่อเราปฏิบัติธรรมแล้ว สุดท้ายเราจะได้อะไร สมัยพุทธกาล มีคนถามพระพุทธองค์ว่า ปฏิบัติธรรมแล้ว สุดท้ายเราจะได้อะไร พระพุทธองค์ตอบว่า ไม่ได้อะไรเลย เขาจึงถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจะปฏิบัติไปเพื่ออะไร พระพุทธองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ตรัสว่า ตถาคตสามารถบอกเธอ ถึงสิ่งที่หายไป นั่นก็คือ หนึ่ง ความโกรธได้หายไป สอง ความหม่นหมองวิตกกังวลหายไป สาม ความเศร้าท้อแท้หายไป สี่ ความกังวลไม่สบายใจหายไป ห้า ความเห็นแก่ตัว โลภโทสะ โมหะพิษร้ายทั้งสามก็หายไป หก อวิชชาคือความไม่รู้ที่ปิดกั้น ปุถุชนทั้งหลายก็ได้สูญสิ้นไป พูดเหมือนง่าย แต่เหตุผลนั้นมันลึกซึ้ง คนทั้งหลายที่มาสู่โลกนี้มีเพียงสองเรื่อง คือ เกิดกับตาย เรื่องแรกทำสำเร็จไปแล้ว ส่วนอีกเรื่องนั้น เราจะทุกข์ร้อนไปทำไม มีวาสนาก็มา ไม่มีวาสนาก็ไป สิ่งใดที่สมควรแก่เหตุ ก็มาเอง สิ่งใดที่ไม่สมควรแก่เหตุ จะแสวงหาก็ไม่พบ อ้อนวอนก็ไม่สำเร็จ มีวาสนาก็ไม่ปฏิเสธ ไร้วาสนาก็ไม่ต้องแสวงหา สิ่งที่เข้ามาหา ก็ต้อนรับ สิ่งที่จากไปก็ไม่ต้องอาลัย ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่วาสนา ให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นผู้มีปัญญาทั้งหลาย ไม่เอาชีวิตไปขึ้นอยู่กับปากและตาของผู้อื่น ให้มองเห็นจิตและใจของตนเอง มีสติ รู้จิต ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ดิ้นรนแสวงหาในสิ่งที่หลอกลวงทั้งหลาย ไม่ดิ้นรนแสวงหา ใจเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง จะร้อนจะหนาว จะลุกจะนั่ง จิตก็มีสติอยู่เสมอ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมเกิดเป็นคน อย่าเป็นคนหลอกลวงไร้สัจจะ ถ้าเป็นคนหลอกลวง จะไม่สามารถเปิดใจต่อผู้อื่นได้ ความทุกข์ที่สุดของมนุษย์คือ ใจที่ไร้ที่พึ่ง ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตาม จิตที่ดีงามย่อมไม่มีเรื่องทุกข์ใจพินทุกข์ จิตที่ประเสริฐย่อมไม่มีผู้ที่จะต้องเครียดแค้นชิงชัง จิตที่เรียบง่าย ย่อมไม่มีเรื่องว้าวุ่นใจ เป็นคนดี กายใจซื่อตรง ย่อมหลับเป็นสุข ผู้ประกอบกรรมดี ฟ้าดินย่อมมองเห็น ผีสางเทวดาย่อมสรรเสริญ ความสงบที่แท้จริง มิได้เกิดจากการนั่งนิ่งๆหลายชั่วโมง แต่เกิดจากการมองผู้คน และสิ่งทั้งหลายด้วยใจที่สงบ ได้ยินแม้แต่เสียงดอกไม้บาน นั่งก็เป็นสมาธิ เดินก็เป็นสมาธิเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหตุเกิดขึ้นแล้วก็ว่างเปล่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของทุกคน ไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของได้ ได้แต่เพียงเกี่ยวข้องแล้วก็ผ่านไป พวกเราทุกคน เป็นเพียงแขกผู้ผ่านกาลเวลาเท่านั้น วันหนึ่งเราก็ต้องบอกลาทุกสิ่งไป ทุกสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเรานั้น ควรจะทอนุถนอม แต่สิ่งที่ผ่านไปแล้ว ก็ไม่ควรต้องอาลัย สิ่งใดที่ควรได้ก็ให้รับเขา ด้วยความยินดีแต่ไม่ยึดถือขออวยพรแด่ทุกคนที่มีวาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมโลกกัน ที่มา อมตะธรรมประเทศไทย